สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการแนะนำเพลงอนิเมะก็เราอยู่กับหมวดเพลงที่ผมฟังเยอะที่สุดในปี 2023 และเราอยู่กันกับอันดับที่ 2 แล้ว และเพลงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมี story ที่ตามมาหลังจากนั้นด้วยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เพลงนี้นะครับเป็นเพลง ED ที่ใช้ประกอบ The Movie Psycho-Pass Movie ภาค Providence นะครับซึ่งตัว The Movie นี้เนี่ยก็เข้าบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเพลงที่ผมจะมาแนะนำกันก็คือเพลงที่มีชื่อว่าโทชิสะนะครับโดยวง Egoist และเพลงนี้นะครับต้องบอกว่าในบรรดา 5 เพลงที่ผมชอบที่สุดเนี่ยในปีนี้เนี่ยเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่เน้นเสียงร้องเป็นหลักที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยแค่เริ่มเพลงมาเนี่ยก็เป็นในส่วนของเสียงร้องมาก่อนแล้วในขณะที่เพลงอื่นเนี่ยก็ยังคงเป็นดนตรีมาก่อน และดนตรีของเพลงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ simple เอามากๆเลยนะครับผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวของดนตรีเนี่ยมันมีความหวือหวาหรือว่ามี Impact อะไรมากสักเท่าไหร่เมื่อเทียบกับเสียงร้อง แต่ที่ผมบอกว่ามันมี story ตามมาเนี่ยก็เพราะว่าหลังจากเพลงนี้เนี่ยถูกปล่อยออกมาพร้อมกับตัวของ Psycho-Pass The Movie ได้สักพักเนี่ยตัวของวง Egoist นะครับก็ประกาศยุบวงนะครับก็ผ่านมาได้สักพักหนึ่งนะครับเขาถึงประกาศแล้วก็ช่วงกิจกรรมสุดท้ายของวงเนี่ยก็อยู่ในช่วงกันยาตุลาซึ่งไอ้ช่วงกันยาตุลาตรงนี้เนี่ยมันก็ดันเป็นช่วงเดียวกับที่ Psycho-Pass ภาค Movie เนี้ยนะเข้าบ้านเราพอดีนะครับทำให้ผมคิดว่าใครที่เป็นทั้งแฟน Psycho-Pass แล้วก็แฟน Egoist เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนที่ชอบทั้งสองอย่างนี้เนี่ยเขาจะปรับอารมณ์กันยังไงก็ใครสนใจก็ไปลองฟังกันได้นะครับกับเพลงสุดท้ายของวง Egoist อย่างโทชิสะแล้วก็ใครสนใจก็ไปลองดูกันได้นะครับกับอนิเมะเรื่อง Psycho-Pass ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น The Movie นะครับมันจะมีภาคทีวีซีรีส์แล้วก็ The Movie ก่อนหน้าอยู่เยอะพอสมควรก็ไปลองไล่ดูกันได้นะก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมครั้งต่อไปอันดับที่ 1 จะเป็นเพลงอะไรจากเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ